ดูจิตให้ทัน ก่อนทุกข์จะเกิด โดยหลวงปู่เหรียญวรลาโภ เวลาที่เราทุกข์นะครับ ส่วนใหญ่นั้นไม่ได้เกิดเพราะเรื่องใหญ่โตอะไร แต่มักจะเริ่มจากใจของเราเอง เผลอคิดไปแค่นิดเดียว เรื่องแค่นิดเดียว เราก็คิดให้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ อารมณ์นิดเดียวก็กลายเป็นทุกข์ไปได้ ความทุกข์นั้นมันไม่ได้โผล่มาปุ๊บปั๊บ มันค่อยๆก่อตัวมาตั้งแต่ตอนที่ใจเราเผลอ ที่เรียกว่าไม่รู้ทันใจของเราเอง ถ้าเรารู้ทันตั้งแต่ใจมันเริ่มคิด เริ่มฟุ้ง ความทุกข์มันก็จะหยุดไปตั้งแต่ยังไม่ทันเกิดขึ้นด้วยซ้ำ สำหรับในคลิปนี้ เรามารับฟังพระธรรมเทศนา ในเรื่องดูจิตให้ทันก่อนทุกข์จะเกิด โดยหลวงปู่เหรียญวรลาโภกันครับ ซึ่งเนื้อหาทั้งหมดได้นำมาจากหนังสือวรลาโภวาท พระธรรมเทศนา ปุจฉาวิสัชนา พระสุธรรมรำลึก อนุสรณ์งานพระราชทานเพลิงศพ พระสุธรรมคณาจารย์ หลวงปู่เหรียญวรลาโภ เสียงอ่านโดย ปราชญ์ศรียาภัย ต่อไปนี้พึงนั่งขัดสมาธิ เอาขาขวาทับขาซ้าย เอามือขวาทับมือซ้าย ตั้งกายให้ตรง คืออย่าเงยนัก อย่าก้มนัก และหลับตา ต่อจากนั้นก็ตั้งสติสำรวมจิต อธิษฐาน นึกถึงคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม และคุณพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐ โดยนึกว่าขอให้คุณพระรัตนตรัย จงมาตั้งอยู่ในจิตของข้าพเจ้าในบัดนี้ ขอให้จิตของข้าพเจ้าตั้งมั่นเป็นสมาธิ อย่าได้หวั่นไหวไปตามอำนาจของกิเลสต่างๆ ขอให้ข้าพเจ้ามีปัญญาอันประเสริฐ สามารถรู้แจ้งในธรรมของจริง ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ดีแล้วนั้นเถิด ต่อจากนั้นก็ตั้งสติกำหนดเพ่งรู้ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก โดยครั้งแรกนี้ให้หายใจเข้ายาว หายใจออกยาว สัก10 ครั้งเสียก่อน